บ้าไปแล้วกำตังหลักร้อยก็กินเฝอเวียดนามได้ด้วยเหรอเนี่ย วันนี้ผมมาร้านของหม่อมถนัดแดกที่เพิ่งเปิดใหม่อยู่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราบรรยากาศในร้านก็ดูเรียบหรูแต่วันนี้หม่อมเขาปิดร้านให้ยูทูบเบอร์เขาถ่ายกัน นั่นไงเจ้าของร้านพี่หัวใสๆนั่นนักกล้ามหมื่นแคลและเชฟเทียน มาทางฝั่งนี้เป็นช่องของฟังโกโอเค นักเลงรีวิวตัวตึงโนหนึ่งในวันนี้ เมนูแรกเฝอซี่โครงเสือคลุกให้เข้ากันและเปิดด้วยเส้นก่อนเลย เหนียวหนุบหนับหนุบหนับ ตามด้วยลูกชิ้นเนื้อสุดเด้งฟินในปาก ต่อด้วยน้ำซุปให้โล่งคอ ส่วนเนื้อก็ตักออกมาหั่นแบ่งได้ทางร้านเขาก็จะมีมีดให้นะ ขอเขาได้เลย ต่อด้วยเมนูหม้อหินเนื้อรวมสภาพนี้คือแบบปรุงแล้วเรียบร้อยพร้อมกินนะจ๊ะ ชิ้นบ้าบออะไรจะใหญ่เบอร์นั้น ร้อนควันขโมงก็ไม่เป่าก่อนเนาะโอ้ยเลิศเต็มสิบไอ้เพื่อนตัวดีมันก็มาป้อนไม่กินเดี๋ยวมันก็จะน้อยใจกันอีกไอ้บ้านี้เขาจะป้อนไม่พักเลยหรือไงก็ไม่รู้ร้อนมันก็บ่อยบอกเออเลวจริงๆพอเฮ้อโอ้ห่วงกูตั้งแต่เออแต่ก็เลิศนะเมนูต่อมาเฝอไก่ไส้ง่อนผัดแห้งอันนี้กินง่ายเหมือนไก่ในสลัดทั่วไปกินคนเดียวมันก็จะเหงาเนาะเล่นบทซีรีส์วายหน่อยละกันนะตัวเอง โอ้ยบ้านนี้เขาก็ไม่ห้ามเนื้อชอบแหละลูกพี่ฟางโกะชอบใจละแม่ในขอลองเฝอเนื้อรวมจัมโบ้ของเพื่อนหน่อยอ่าก็เหมือนชามอื่นนี่เลิศเหมือนเดิมส่วนน้ำลำไยของร้านนี้ก็ไม่เหมือนร้านอื่นนะฮะเพราะว่าต่างกันที่แก้วแน่ก็เนื้อลำไยเขาแน่นๆจุกๆขนาดนี้แล้วดูมันมาแย่งไม่ยอมสั่งเองกำลังฟินมาขัดกันทำไมเลิศอีกแล้วเมนูหอยสามงอนขอชิมหน่อยสิในจานเหลือน้อยแล้วซวบเข้าไปผักตามผมงอบงอบนี่มีหอยหลอดด้วยอิ่มแหละไม่ได้ห่วงกูหรอกลองสักนิดนี้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอ้ำน้ำหอยมันแตกในปากเฮ้ยอันนี้เป็นน้ำจิ้มเอาไว้กินกับเฝอมีสองสูตรหม่อมบอกให้แดกรวมกันไปเลยขยี้ขยี้ขยี้มับเขาให้อืมอืมอืมเลิศอีกแล้วไอ้บ้านนี้เขาเอามะนาวมาเล่นสนุกมันแหละกูจะยอมมันทำไมก็ไม่รู้เลอะเทอะไปหมดนี่เนี่ยมึงอยากเล่นดีนักนี่เนี่ยโสมหน้าของนางตัวยุสัมผัสร้านเฝอเวียดนามสุดหรูราคาหลักร้อยที่ pho.hono โดยคริสตัลเอกมัยระวังจะติดใจนะจ๊ะ